ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านอาจารย์ครับขออนุญาตถามหนึ่งคำถามนะครับ อยากจะถามเรื่องของความกลัวและก็ความกังวลในชีวิตประจำวันนะครับท่านอาจารย์ครับคือปกติเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเดินผ่านสุนัขนะฮะจะกลัวครับ เพราะกลัวกลัวมันจะกัดเพราะว่า ปกติตอนเด็กๆเนี่ยเคยโดนสุนัขกัดแล้วก็ฝังใจว่าถ้าเดินผ่านมันเนี่ยมันจะกัดเรา ท่านอาจารย์บอกว่า เอ่อถ้าเข้าใจพระอาจารย์บอกว่าเข้าใจก็จะไม่กลัว เพราะว่าถ้าไม่มีผลของกรรมที่ไม่ดีที่ได้ทำมาเนี่ยยังไงสุนัขก็ไม่กัด ฮะ แต่แม้จะรู้อย่างนั้นได้ฟังอย่างนั้นได้ความความจริงอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกกลัวนะฮะทุกครั้งที่เดินผ่านสุนัขเนี่ย ก็กลัวว่ามันสุนัขจะกัด ยังอยากเรียนถามท่านอาจารย์ว่าจุดประสงค์ของการศึกษาธรรมะเพื่อเข้าใจความจริงเนี่ย ความกลัวก็เป็นสภาพธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงนะฮะ แล้วการฟัง เพื่อความมั่นคงในเรื่องของกรรมและผลของกรรมเนี่ยก็เป็นความจริง อยากถามว่า แม้จะรู้อย่างนั้นนะเราเข้าได้จริงได้ฟังนั้นก็ยังมีความกลัวอยู่ แล้วปัญญาที่เข้าใจในเรื่องกรรมของผลของกรรมเข้าใจความจริงฟังธรรมะและมีความเข้าใจเนี่ยจะละความกลัวภัยอย่างที่เมื่อเช้าอ่ะความกลัวยากจนอยากจะรวยอยากจะกลัวเจ็บไข้ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยปัญญาที่เข้าใจความจริงเนี่ยจะละความกลัวอย่างนั้นไปได้ยังไงฮะถ้าไม่มีปัญญาเนี่ย บอกให้ไม่กลัวเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้กราบเรียนท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็คุณนิรันดร์ก็ลืมความจริงอีกอย่างหนึ่ง
ว่าว่ายังไงครับ
นึกออกไหมคะ <laughs> ค่ะ ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดค่ะ จะกลัว เกิดแล้วไม่ให้กลัวได้ไหม เกิดแล้ว บังคับบัญชาไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะหวังยังไงก็ตามนะคะ สิ่งใดก็ตามที่เกิดเพราะมีเหตุปัจจัยที่เกิดแล้วด้วย แสดงเห็นว่าบังคับไม่ได้เลย เกิดแล้วให้เห็นความจริงว่าบังคับไม่ได้ เพราะไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นก็ความหมายเดียวกันนะคะ เมื่อไม่ใช่เราแล้วก็เป็นสิ่งที่มีจริง เพราะฉะนั้นต่อให้ฟังอย่างนี้ไปแต่ยังเป็นเราที่ฟัง ยังไม่ได้เห็นความเป็นอนัตตาว่าจริงคือไม่ใช่เรา และสิ่งนั้นก็เกิดแล้วด้วย สิ่งใดก็ตามที่เกิดแล้วนะคะ แสดงให้เห็นความจริงชัดเจนว่าไม่ใช่เรา แล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา แต่สิ่งนี้ซ่อนเร้น เพราะเหตุว่าสะสมมาที่จะกลัว ขณะนั้นความกลัวก็ปิดบัง สนใจในความกลัว ลืมสนิทนะคะว่าเกิดแล้ว ไม่ใช่เรา บังคับบัญชาไม่ได้ และเกิดแล้วเป็นอื่นก็ไม่ได้ จะให้ที่กลัวนั้นเป็นไม่กลัวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกลัวเกิดแล้วก็ไม่รู้ในความเป็นอนัตตาว่าบังคับบัญชาไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่เรา
แต่ท่านอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเข้าใจก็ไม่กลัว
ค่ะ ก็เกิดแล้วกลัวอะไร ค่ะ เกิดแล้วเป็นอย่างนั้นน่ะ และกลัวแล้วก็เกิดแล้วเป็นอย่างนั้นน่ะ จะไม่ให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้ เนี่ยเข้าใจอย่างนี้หรือเปล่าว่าบังคับบัญชาไม่ได้
เข้าใจความจริงว่าความกลัวก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งซึ่งมีเหตุปัจจัยก็เกิด
บังคับบัญชาไม่ได้ เกิดแล้วด้วย
และการฟังที่ได้ฟังความจริงว่าการที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยเช่นได้รับสัมผัสของเขี้ยวสุนัขที่คมแล้วก็เจ็บเนี่ย ต้องเป็นผลของกรรมที่ไม่ดีถ้าเราไม่เคยทำกรรมมาเนี่ยให้เดินผ่านยังไงเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่กัดเรา
ไม่ใช่เขี้ยวสุนัขถึงเวลาจะเจ็บก็เจ็บ ไม่ต้องไปคิดว่าเป็นเขี้ยวสุนัขคมหรอก เคยตกกระไดไหม
เคยล้มอะไรอย่างนั้น
ค่ะนั่นแหละทำเองใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องมีสุนัขเขี้ยวคมๆมาทำเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของความคิดทั้งหมดนะคะ เคยคิดว่าเป็นคน เคยคิดว่าเป็นสุนัข แต่ว่าความคิดก็คือว่าเกิดขึ้นเพราะความจำ ทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวข้องกันหมดเลยค่ะ จำก็มีจริง ใช่ไหมคะ จำว่าเป็นเขี้ยวสุนัข แต่ถ้ารู้ว่าจำไม่ใช่เราเกิดแล้วดับแล้ว ทุกอย่างจะปรากฏความไม่ใช่เราเมื่อไหร่นะคะ เมื่อนั้น ความกลัวจะหมดไปได้ต่อเมื่อถึงความเป็นพระอนาคามีบุคคล จะหวั่นไหวไหมล่ะคะ ก็กลัวก็เป็นธรรมะ ก็เกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัย วันนี้นะคะรู้ว่ากลัวเขี้ยวสุนัข แต่วันหน้าไม่รู้ว่าจะกลัวอะไร ใช่ไหมคะ ก็กลัวก็ยังมีอยู่ แต่จะกลัวอะไรก็ไม่รู้ เพราะยังไม่เกิดขึ้น ต่อเมื่อไหร่เกิดเมื่อนั้นรู้ว่ากลัวอะไร
ท่านอาจารย์บอกว่าจุดประสงค์การฟังคือเข้าใจความจริง
เพื่อ ถูกต้องค่ะ
ความกลัวกันนั้นก็เป็นความจริงที่เข้าใจความจริงได้
ถูกต้องค่ะเกิดแล้วด้วยให้เห็นด้วยว่าเป็นอนัตตา ไม่อยากกลัวก็กลัว ไม่อยากให้กลัวเกิดกลัวก็เกิดแล้วด้วย บังคับบัญชาไม่ได้ จะไม่กลัว ก็แล้วแต่จะเกิดหรือไม่เกิด ทุกอย่างถ้าไม่มีปัจจัยก็ไม่เกิด
แล้วความมั่นคงในเรื่องของกรรมและผลของกรรมที่เห็นได้ยินได้กลิ่นดีหรือไม่ดีเนี่ย ที่จะเป็นผลของกรรมที่เรามั่นคงตรงนั้นแล้วเราก็จะเป็นเหตุที่จะไม่กลัวนะท่านอาจารย์จะได้อย่างไรหรือ
ค่ะ คุณนิรันดร์ก็ยังหวังว่าจะไม่กลัว
ครับใช่ในลึกๆมีแน่นอนถ้าท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มเข้าใจให้ถูกต้องว่ากลัวก็ต้องเกิดเมื่อมีเหตุปัจจัย แล้วจะไปยุ่งอะไรอะคะ จะไปอยากยังไงมันก็เปลี่ยนไม่ได้แหละ ยังไงยังไงความกลัวมันก็ต้องเกิดในเมื่อเหตุ เมื่อ เมื่อมีเหตุปัจจัยที่จะเกิดก็เปลี่ยนไม่ให้กลัวไม่ได้ จนกว่าจะรู้ จนกว่าจะรู้ จนกว่าจะรู้ความจริงว่าไม่ใช่เรา
ที่ท่านอาจารย์บอกว่า เข้าใจก็จะไม่กลัวนี่ก็ไม่ได้บอกว่าหมายความว่าจะไม่จะไม่กลัวแต่ว่า ถ้ามีกลัวเกิดขึ้นก็เข้าใจว่าเป็นธรรมะ
ค่ะ จะเกิดหรือไม่เกิด ก็ไม่กลัว
อืม จะเกิดกลัวหรือไม่เกิดกลัวก็ไม่กลัว
ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่ามีเหตุปัจจัยที่จะต้องเกิด
ให้เขาเข้าใจความจริงว่าจะกลัวหรือไม่กลัวก็เป็นสิ่งที่
เพราะฉะนั้นแต่ละคำที่ได้ฟังนี่นะคะ มีตั้งแต่ผิวผิวตื้นตื้นจนกระทั่งถึงลึกที่สุด ตามระดับขั้น
งั้นธรรมะของพระเจ้านี่ก็เป็นเรื่องของปัญญาที่จะละความไม่รู้และอกุศลทั้งหลายปกุธรรมะ
ค่ะ ค่ะ จะ กล่าวว่าละความกลัวก็ได้ คือไม่กลัวว่าอะไรจะเกิด จะเป็นความกลัวหรือจะไม่กลัวก็ไม่หวั่นไหว ไม่กลัวว่าอะไรจะเกิด
ละความกลัวด้วยปัญญาที่รู้ความจริงว่าไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดรู้ว่ามีเหตุปัจจัยที่เป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่คือการละความกลัวด้วยปัญญาที่เข้าใจความจริง
ค่ะ เพราะรู้ว่าบังคับบัญชาไม่ได้และไม่ใช่เรา
นั้นที่ผมเป็นตัวตนที่จะไปละความกลัวเนี่ยคือไม่ใช่หนทางเลย
คุณนิรันดร์กลัวตายไหม
กลัวตายครับใช่
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็กลัวเจ็บ
ก็กลัวเจ็บด้วย
ค่ะ ก็กลัวหมด
ก็งั้นฟังธรรมะไปก็ยังเป็นไปอย่างนี้เป็นความจริงเข้าใจความจริง
ค่ะ ค่ะ แต่เป็นคุณนิรันดร์หรือว่าเป็นธรรมะ
เป็นธรรมะ
ตอบว่าเป็นธรรมะ แต่เวลากลัวเป็นคุณนิรันดร์
ใช่เวลากลัวเป็นผมใช่
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มั่นคงไงคะ ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ถึงการแทงตลอด ยังไม่ถึงการประจักษ์แจ้ง แค่ฟังเริ่มเข้าใจผิวผิว
ไม่ใช่เป็นความกลัวเช่นความกังวลในชีวิตประจำวันเช่นเอ่อปีหน้าโรงแรมจะหมดสัญญาสามสิบปีเนี่ยแล้วต้องตกงานเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องกลัวแล้วใช่ไหมว่าแล้วจะไปทำอะไรอายุขนาดนี้เนี่ยแล้วต้องตกงานเนี่ยแม้จะฟังธรรมะก็ยังกลัวก็ยังกังวลก็เป็นสิ่งที่มีจริงครับอาจารย์
ค่ะ กลัวตั้งแค่นี้ กลัวยิ่งกว่านี้ จะบังคับไม่ให้อะไรเกิดได้ไหม ถ้าจะเกิด คุณนิรันดร์อาจจะถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน จะกลัวอะไร จะตกงานหรือไม่ตกงาน จะตกงานหรือไม่ตกงาน หรือก่อนนั้นอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ ไม่มีใครรู้นะคะ สักหนึ่งขณะล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิด ไม่ต้องไปไกลถึงแค่นั้นหรอก เกิดปวดฟันเดี๋ยวนี้ก็ได้ ใครจะรู้ เป็นได้ทุกอย่างที่ไม่มีใครไปเดาไปคาดฝันหรือว่าจะเกิดขึ้นเมื่อนั้นเมื่อนี้
งั้นถ้าเรากลัวหรือกังวลไปในเรื่องอนาคตไกลๆเนี่ยวางแผนต่างๆเนี่ย
ทุกอย่าง
ก็เป็นการคิดนึกและกังวลไปในสิ่งที่
ค่ะ
ยังไม่เกิดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิด
เสียเวลาไหม แทนที่จะทำความดี หรือว่าเข้าใจ ทุกนาทีเนี่ยมีค่ามากนะคะ ถ้าเราเห็นประโยชน์ว่าเมื่อเป็นความดีและค่าผิดกันมาก แค่หนึ่งขณะหรือเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ ค่ามหาศาลกว่าความไม่ดี ในขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันเนี่ย ประโยชน์คุณค่าของความดีแค่ไหน กับการที่ไม่ดี
แทนที่จะกลัวกังวลในอนาคตและเตรียมแผนอะไรต่างๆแต่ท่านอาจารย์บอกว่าขณะนั้นน่ะเดี๋ยวนี้คือทำความดีที่ละความไม่ดี
ค่ะ ค่ะ เศรษฐียากจนได้ไหม
ได้
แล้วทำไมคุณนิรันดร์จะกลัวอะไร
กลัวความลำบาก
พระพุทธองค์ท่านทรงสอน อินทรีย์สังวรทั่วทุกทาง ระลึกรู้ธรรมเพื่อคลายวัน นั่นเป็นหนทางแห่งปัญญา พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม